จะไปทะเลใส่หมวกอะไรเก๋ๆดี สวัสดีค่ะ พี่องุ่นจากเพจ Sexy Grape นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหมวกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นฮอตฮิตนะคะ เป็นหมวกที่สามารถใส่ออกไปแล้วเก๋มาก เลิศมาก เดินมาก เขาคือหมวก Sun Visor ค่ะ หมวก Sun Visor คืออะไร หมวก Sun Visor ก็คือเหมือนหมวก ถ้าเราเคยดูกีฬาเทนนิสเนาะ ที่เขาตีเทนนิสกันอะก็จะเป็นหมวกลักษณะแบบข้างบนหัวจะเปิด ข้างหน้าก็จะมีปีกขึ้นมานะคะ ก็คือเขาเรียกว่าหมวก Sun Visor ค่ะ ไอหมวกอันนี้มันฮิตยังไง มันฮิตเพราะว่าตอนนี้เวลาเราคือเขารูปแบบเขาอะค่ะ จะปรับปรุงพัฒนามาเป็นหมวกแบบที่มันเป็นแฟชั่นเก๋ๆใส่ชิคๆ cool ๆได้เลยค่ะอย่างเช่นเขาเป็นรูปแบบของเป็นผ้าเมื่อก่อนเป็นผ้านะ ตอนนี้มันเป็นลักษณะเป็นหมวกสาน sun visor ซึ่งใส่ออกไปเที่ยวทะเลแล้วก็เก๋มากๆ เดินชายหาดกับชุดบิกินี่อะค่ะ เลิศมากๆเลยค่ะ หมวก sun visor เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันคือหมวกสำหรับให้นักกีฬาพวกไตรกีฬาเนาะ พวกแข่งขันกลางแจ้งอะไร พวกนักกีฬาเทนนิสนะคะทำไมต้องใส่หมวก visor เพราะว่าหมวก visor เนี่ยเขาลักษณะแบบบังแดดได้ ปิดแบบตรงจมูกปิดตาได้นะคะ กันแดดได้ แต่ว่าตรงด้านบนมันเปิดโล่งโหวๆหมดเลยเห็นไหมคะอันนี้ค่ะ มันช่วยให้ระบายอากาศทำให้ผมอะค่ะไม่อับชื้นเวลาออกกีฬาออกกำลังกายหรืออะไรกลางแจ้งใช่ไหมมันก็ระเหยออกหมดเลยอะค่ะ อันนี้คือข้อดีของ Sun Visor นะคะ อันนี้มันเป็นอีกเทรนด์หนึ่งซึ่งตอนนี้เราปลดล็อกแล้วใช่ป่ะไปทะเลหมวกสานแบบ Sun Visor มันก็เลยเป็นอีก item หนึ่งที่มันฮอตฮิตมากๆ สามารถใส่ไปเก๋ๆเดินชายทะเลหรือว่าไปเที่ยวล่องแก่งหรือว่าออกไปเดินเก๋ๆได้เลยนะคะ ซึ่งรูปแบบนะมันมีหลากหลายมาก Sun Visor มันมีทั้งวัสดุจากธรรมชาติ แล้วก็วัสดุแบบสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันก็แตกต่างกันเนาะ ถ้าวัสดุธรรมชาติมันก็ทำให้ดูแบบเขาเรียกอะไรดูพรีเมียมดูเก๋ขึ้นมา แต่วัสดุธรรมชาติมันก็ทนทานนะคะ อันนี้คือเทรนด์ฮอตแฟชั่นฮิตนะคะ จากพี่องุ่นเพจ Sexy Grape นะคะ ยังไง follow พี่องุ่นไว้นะคะ ในเพจ Sexy Grape ร้านเราเป็นร้านเครื่องประดับปลีกส่งค่ะ อยู่สำเพ็งนะคะ หน้าร้านสำเพ็ง ซึ่งเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆที่อยากมีอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ สามารถที่จะเอารูปสินค้าร้านเราไปลงขายได้ แล้วก็ขายได้รับออเดอร์ทางเราจะจัดส่งให้ในนามนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ